ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงไอ้จ้า
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดี
ทานเพียงแค่1กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึง2กล่องอ่ะเดี๋ยว ก่อนนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
5 10 เม็ด
10เม็ด10เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ค่ะ โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล 3 แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
เคโอปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
พ่อวิชิต ปริมุตโต
ค่ะ
อยู่ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุ70 ปีก็ปวดไมเกรนบวกกับความดันเบาไขมัน
7 ค่ะ
ก็ปวดมากเลยจน
ค่ะ
อยู่ ปกติแบบคนธรรมดาไม่ได้เหมือนกันเถอะ
อืม
เพราะว่ามันปวดมากไมเกรนนี่ปวดมากไปบวกกับไอ้
อ๋อค่ะ
ความดันไขมันนั่น
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้ เป็น2 บวก 3 บวกไป
อืมค่ะแล้วตอนที่ปวดค่ะมันมีลักษณะแบบไหนบ้างคะอาการปวด
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ ศีรษะนี่บวม
อ
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ืม อ๋อ ค่ะทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อ
โอ้ทืรมานคิดว่ายังไงก็
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่า ไปหาหมอ2 หมอ 3 หมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็ลักษณะนั้นก็เลย
ค่ะ อืม
มันตรงกับ ที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัว
อาจจะ ใช่ ใช่ ใช่
ไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะ
เราเลยตัดสินใจ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
พอเหตุการณ์ ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง มันหายปกติไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อืม
หายเลยเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยอันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็น พระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร
อืม
หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อืม ค่ะ
จะมาจ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติ ไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้ จับเงินแต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงินเพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เป็นพระที่ปฏิบัติ
นะคะ
ในเทศทองลายครับ
ค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
66ครับ
66 ปีนะคะคุณลุงมีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
ตอนนั้นมือมันตายหมดเลยครับ
มือมันตาย
นี่
ชา
ก็คือไม่มีความรู้สึกนั่นเอง
ครับชาหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งเป็นมา7 เดือนนี่นะครับ
เป็นมา7 เดือนนะคะก็ช่วงที่เป็นอยู่เนี่ยใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ครับ ที่เป็นอยู่ล่ะครับ
ใช่ค่ะช่วงที่มันแบบ
ก็
ไม่รู้สึกเนี่ยแขนไม่รู้สึกขาไม่รู้สึกเนี่ยใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ไม่ ก็นอนอยู่ครับนอนอยู่ในบ้านนะครับ
เรียกได้ว่าตอนที่มีอาการเนี่ยก็คือนอนอยู่กับที่คุณป้าก็ต้องดูแลคุณลุง
ดูแล
ครับ
ใช้ช่วยตัวเองได้ไหมคะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ช่วยไม่ค่อยได้หรอกครับ
ช่วยไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกเนาะ
ครับ ครับ
เรียกได้ว่านะคะก็ไปลองวิธีการรักษามาแล้วไม่ดีขึ้นนะคะแล้วหลังจากที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์
ครับ
KO สัมผัสความเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะดีขึ้นแบบไหนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับครับ ครับดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นส่วนไหนบ้างคะ
มัน ทั้งหมดเลยครับหลายอย่างครับทั้ง
ทั้งหมด ปกติตอนช่วงที่เป็นเนี่ยเป็นส่วนไหนบ้าง
มันเป็นทั้งหมดเลยครับ
เป็นทั้งหมดก็คือส่วนขา
ครับส่วนขา
ขาเป็นยังไงคะมีอาการยังไงคะช่วงที่เป็น
ส่วนสมองอะไรทั้งหมดเลยครับ
ช่วงขาก็คือว่าเห็นเล่าให้ฟังว่าเดินลำบากก็คือความรู้สึกเหมือนเท้าชา
ครับเดินเดินครับมันเดินมันเท้าช้างครับ <laughs> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋ออ๋อความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลย
ครับครับ ครับ
แล้วส่วนสมองเป็นยังไงบ้างคะช่วงที่เป็น
แม้สมองไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ใช้งานไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี
ครับ
ความจำ
สั่งการเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ครับความจำไม่ค่อยดี
อ๋อความจำไม่ค่อยดี
ทีนี้
ลงลืมลืมอยู่นั่นนะครับ
กินไอ้นี้ไปแกว่าปวดตามสมองด้วยนะปวดตามตัวตาม
ค่ะ ค่ะ
ข้างหลัง
อะฮะหลังจากที่อาการปวดลดลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะสมองเริ่มจำได้ไหม
ครับครับมัน
เริ่มจำได้
จำได้นิดๆหน่อยๆครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
บวม
ยกมือ
ลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
อย่างนี้ก็ดูได้เลย
จริงหน้านี่นะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยนะคะไม่รู้สึกเลยเนาะหลังจากที่ทาน
ครับครับ
KO ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึง2กล่องนะคะอาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะคุณป้ามั่นใจไหมคะว่าคุณลุงดีขึ้นด้วยการทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ค่ะ
ก็มั่นใจอยู่
มั่นใจนะคะนี่ก็เป็นคุณป้ากับคุณลุงนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดูแลคุณลุงในช่วงที่เป็นดีเนาะทำให้เราแบบได้สุขภาพกลับคืนมา
ครับครับ ครับครับ
ตอนนี้สามารถเดินได้ไหมคะคุณลุง
ครับเดินได้
เดินได้เนาะอ่ะเดี๋ยวคุณลุงนะคะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเดินลำบากเดินยากเดี๋ยวคุณลุงจะเดินให้ดูว่า
ครับครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
สามารถเดินได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว KO อ่ะเดี๋ยวคุณลุงเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่า
ครับ
ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วได้สุขภาพกลับคืนมาเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
แม่ก็ได้ปลื้มจ้ะ
ค่ะ จ้ะถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณลุงให้เท่าไหร่ดีคะ
10 คะแนนเลยครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมี10เต็ม10นะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือเพื่อนข้างบ้านนะคะเป็นอยู่มั่นใจในสินค้าได้เลยนี่เป็นเสียงจาก
ครับ ครับ
ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะเราอยู่ในพื้นที่จริงใครมีอาการดังกล่าวนะคะโทรหาบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กและคุณลุงคุณป้าต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะว่าบุ๊กจะไปลงสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรนะคะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งเนาะ
ค่ะ ก่อนเป็นนี่คือแบบว่าเซเลยอีกข้างหนึ่งตอนนี้เดิน
เซเลยมันไปเลยน่ะ
เดินได้สบายแล้ว
ปลอเลย
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะบุ๊กอยู่กับลูกค้านะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะที่มีอาการนะคะปลายประสาทอักเสบสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะ
นางเยี่ยมอินทมาศจ้ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์พื้นที่ของบ้านลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะคุณป้าอายุเท่าไหร่คะ
62
62นะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าตอนที่มีอาการยังไงบ้างคะ
มันอ่อนล้ามันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
เป็นมากี่ปีคะ
ไอเป็นตัวนี้อันนี้ประสาทนี้1 ปีแล้ว
ค่ะ
รักษามา1 ปี
ค่ะ
มันเพิ่งฟื้นก็ฟื้นยังไงดอกฟื้นตามันยังหยอดตาอยู่เลย1 ปีน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงที่เป็นนี่คือว่า
แต่
ขาอ่อนแรง
จ้ะอ่อนแรง
แล้วสายตาพร่ามัวด้วย
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะก็ไปหาหมอจ้ะ
ค่ะ
หมดเกือบแสนแล้วเนี่ย
โอ้หมดเกือบแสนแล้ว
จ้ะก็มันก็ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะแล้ว
แต่นี่มาอ่อนล้าเลยเนี่ยนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหนวัดว่าก็ไม่กล้าไปแค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะคือเดินไม่ได้
เดินได้แต่กลัวมันล้ม
อ๋อก็คือว่าแขนขาอ่อนแรงเราไม่มั่นใจในการที่เราจะเดิน
จ้ะ ก้าวแค่929มันก็ล้มแล้ว บีบนวดไปมันก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะเป็น เราต้องนั่งอยู่กับที่นี่เป็นประมาณ1ปี
จ้ะ ไม่อันนั้นเดือนเป็นเดือนจ้ะ
1 เดือนอ๋อ
รักษาอันนี้1 ปีแล้ว
ค่ะค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
เส้นประสาท ที่ไปน่ะ
ค่ะ
ตอนไปครั้งแรกก็10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทค่ะเบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เราแบบดูแลตัวเองประมาณปีหนึ่งเนี่ยหมดไปเท่าไหร่คะ
เกือบแสนแล้วเนี่ย
อ๋อหมดเกือบแสนแล้วค่ะม
จากคุณพี่พรีรัตน์
ี คุณพี่มาแนะนำใช่ไหมคะค่ะเป็นยังไงบ้างสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้
จ้ะ ก็รู้สึกว่ามันสดใส กินไปจ้ะ
สดใส หมายถึงว่าอาการที่เราแบบแขนขาอ่อนแรงเป็นยังไงบ้างคะแข็งแรงดีขึ้นนะคะจากที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถเดินได้ตอนนี้เดินได้แล้วมั่นใจเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ มั่นใจเลย
เดี๋ยวลองให้เดินดูให้หน่อยให้เดินให้ดูให้หน่อยได้ไหมคะว่าจากที่เราเดินไม่ได้เรียกได้ว่านะคะจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ จ้ะ แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งเนาะ
ค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าไปวัดไปวา
จ้ะปกติ
ปกติแล้วเห็นบอกว่ามีเพื่อนบ้านเนี่ยมาถามกันหลายคน
โอ้ยไม่ต้องเดินโฆษณาเลยนะ
อืมค่ะ
คน มา
มาถามเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเป็น
ว่าเพราะเขารู้ว่าเป็นจ้ะ
อ๋อจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดเซลล์ประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ยคุณป้ามั่นใจแค่ไหนคะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
เขารู้ว่าเป็น มั่นใจค่ะ
มั่นใจเนาะ
เพราะมันดีขึ้น จ้ะ
ดีขึ้นเราได้สุขภาพกลับคืนมาไหมคะ
จ้ะ
เห็นคุณป้าบอกว่าเหมือนได้เกิดใหม่ใช่ไหม
เหมือนเกิดใหม่
อืมค่ะตอนนี้ใช้
ตัวหน้าตามันดำคล้ำเครียดเลยอันนี้มันสว่างตัวเนี่ยหน้าตามันใสหน่อยตัวแต่ก่อนมันดำปื้อเลยนะ
อืม ค่ะ อืมค่ะถ้ามีคะแนนให้สัก10คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่ดีคะ
ให้ทั้งหมดเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมี10ให้ทั้ง10คะแนนเลยนะคะ
ให้ทั้งหมดเลย
ใครที่มีอาการแบบนี้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าท่านจะได้สุขภาพกลับคืนมาแน่นอนใช่ไหมถ้าถามความคุ้มค่ามันคุ้มไหมคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ คุ้ม
คุ้มไหมแพงไหมคะกับสินค้าตัวนี้
ไม่แพง
เพื่อ
เพราะไปหมดมันเยอะแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
เรียกได้ว่าที่อื่นก็หมดเยอะกว่านี้นะคะเพียงแค่นี้คุณป้าบอกว่าไม่แพงเนาะ
จ้ะ หมดเยอะจ้ะ จ้ะไม่แพง
โอเคค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เคยมีอาการนะคะแขนขาอ่อนแรงสายตาพร่ามัวนะคะทุกวิถีทางและหมดไปเป็นเกือบแสน
จ้ะ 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 จ้ะเกือบแสนแล้ว
ไม่ดีขึ้นใครมีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้บุ๊กกับคุณป้าต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะ